สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ Sisaket Channel นะครับจะมารีวิว Blu-ray Disc ยี่ห้อ LG นะครับนี่คือ LG Bluray Disc รุ่น BP หกสี่ศูนย์ นะครับ นี่คือเครื่องเล่น Blu-ray Disc สาม ดี นะครับหรือว่า สาม มิตินะครับยี่ห้อ LG นะครับตัวนี้รองรับระบบภาพ สาม ดี หรือว่า สาม มิตินะครับก็คือเล่นไฟล์ภาพยนตร์ สาม มิติได้ หรือว่าเล่นแผ่น ภาพยนตร์ สาม มิติได้นั่นเองนะครับหรือว่า สาม ดี นั่นเองนะครับ นี่คือเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ LG นะครับ LG รุ่น BP หกสี่ศูนย์ นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูโลโก้หน้าจอกันก่อนนะครับ เขาบอกว่ามีโลโก้ของ Wi-Fi นะครับคุณผู้ชมครับก็คือ Wi-Fi Certify Certify นั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นโลโก้ของอะไรครับเดี๋ยวผมดูซูมมาให้ดูใกล้ๆนะครับ Premium Content นะครับก็คือมีคอนเทนต์ในตัวนะครับ แล้วตรงนี้ก็มีสัญลักษณ์ของ Miracast นั่นเองนะครับก็คือปล่อยออกจอได้ผ่านโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ ดี แอล เอ็น เอ นะครับตัวนี้ของ LG เขานะครับก็จะมีเป็นพวกคอนเทนต์อะไรต่างๆหรือเชื่อมต่อ อินเทอร์เน็ตผ่านสายแลนหรือว่า Wi-Fi Direct ได้นั่นเองนะครับมาดูตรงนี้มีช่องต่อ ยู เอส บี นะครับเสียบ External Hard Disk ดูไฟล์ภาพยนตร์ได้นะครับเดี๋ยวมาดูช่องต่อทางด้านหลังนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของช่องต่อทางด้านหลังนะครับก็จะมีสายแลนนะครับสายแลนต่ออินเทอร์เน็ตนะครับถัดมาก็จะเป็นช่องต่อ Optical นะครับเป็น Audio Out นะครับเป็น Digital Out นั่นเองนะครับเป็น Audio Out แต่เป็น Optical นะครับคุณผู้ชมครับ Optical ก็คือให้สัญญาณเสียงนะครับถอดรหัสเสียง ดี ที เอส ห้าจุดหนึ่ง นะครับของผ่านช่องต่อ Optical นะครับเป็นลำแสงเลเซอร์นั่นเองนะครับตรงนี้นะครับช่อง Optical ถ้าใครมี Amplifier นะครับเป็น Amp Digital ก็เสียบสายเดียวนะครับถอดรหัสเสียง ห้าจุดหนึ่ง ได้เลยนะครับหรือว่า Dolby Digital นะครับหรือว่า ดี ที เอส นะครับ ถัดมาก็เป็นช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับที่ผมกำลังต่ออยู่นี้นะครับนี่ผมเสียบแล้วนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ตัว เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ถอดรหัสสัญญาณเสียง ดี ที เอส ห้าจุดหนึ่ง ได้เช่นกันนะครับแต่จะให้สัญญาณทั้งภาพและเสียงมาในสายเดียวนะครับตัว เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ในส่วนของ Optical ก็จะให้แค่สัญญาณเสียงนะครับเป็น Digital Out นะครับตรงนี้ เอช ดี เอ็ม ไอ ให้ทั้งสัญญาณภาพและเสียงนะครับ Sisaket Channel นะครับกำลังรีวิวเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ LG รุ่น BP หกสี่ศูนย์ นะครับคุณผู้ชมครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมาทดสอบกันเลยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับมาดูกันว่าการใช้งานนั้น จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมเปิดทีวีขึ้นมาก่อนนะครับ อ่ากดทีวีขึ้นมาแล้วก็จะใช้รีโมทนะครับคุณผู้ชมครับใช้รีโมทกดเปิดเครื่องขึ้นมานะครับปึ๊บ อ่าตัวนี้รองรับระบบ สาม ดี นะครับคุณผู้ชมครับ รับรองรับระบบภาพ สาม ดี หรือว่า สาม มิตินั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้นะมาแล้วนะครับ อ่ามาดูกันนะครับตัวนี้ ซึ่งเป็นของยี่ห้อ LG นะครับซึ่งก็ สวยงามนะครับตัวนี้ ตรงนี้จะมีตำหนินิดหนึ่งนะครับตรงตรงกรอบนะครับนี่ผมแจ้งไว้แล้วนะครับมีตำหนินิดหนึ่งเป็นเหมือนมันรอยถลอกหรืออะไรสักอย่างนะครับตรงช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับคุณผู้ชมครับอ่าเปิดมาแล้วนะครับคุณผู้ชม เปิดหน้าจอมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้เข้าไปดูในเมนูต่างๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็น สำหรับเมนูตรงนี้เดี๋ยวผมจะ enter ไปนะครับก็จะเป็น เมนูสำหรับคอนเทนต์ต่างๆนะครับก็คือเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านสายแลนมาหรือ Wi-Fi Direct แต่ผมไม่ได้ต่อนะครับวันนี้จะทดสอบแค่ การเล่นแผ่นกับเสียบฮาร์ดดิสก์นั่นเองนะครับตรงนี้พรีเมียมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการต่ออินเทอร์เน็ตสายแลนมานะครับตรงนี้การตั้งค่านะครับก็ไม่ต้องตั้งอะไรนะครับตั้ง auto มาแล้วนะครับนี่เชื่อมต่อเครือข่ายก็ไม่ได้เชื่อมนะครับเครือข่ายก็จะมีนี่ครับชื่ออุปกรณ์แล้วก็ Wi-Fi โดยตรงนะครับ หน้าจอนะครับก็ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ มุมมองความละเอียดก็อัตโนมัติไว้โหมดสามมิติก็เปิดไว้นะครับนี่โหมดสามมิตินะครับคุณผู้ชม อ่าเดี๋ยวผมจะออกจากเมนูมาก่อนนะครับกด back มานี่ครับพรีเมียมนะครับ อ่าถ้าเราสมมุติว่าเราต่ออินเทอร์เน็ตเห็นไหมครับจะมีคำว่าดูหนังมีแอปดูหนังซ้ายมือสุดดูหนังแล้วก็ M ไทยแล้วก็ M ไทยสปอร์ตแล้วก็ Yahoo Mail แล้วก็ YouTube ได้ด้วยนะครับแต่ว่าขอให้เราต่ออินเทอร์เน็ตให้นะครับคุณผู้ชมถ้าไม่ต่ออินเทอร์เน็ตก็จะ เข้าไปดูไม่ได้นะครับอ่าเอาละครับเดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบอ่าการเสียบ เสียบ ยู เอส บี นะครับ external hard disk นะครับนี่นี่ครับเสียบเข้าตรงนี้นี่คือ external hard disk ที่มีไฟล์ภาพยนตร์อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบ เสียบเข้าไปนะครับเดี๋ยว อ่านี่เสียบเข้าตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมรีวิวมือเดียวเสียบมือเดียวไม่ได้เดี๋ยวผมขออนุญาตหยุดคลิปเสียบนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ อ่าเมื่อเราเสียบขึ้นมาเมื่อเราเสียบเนี่ยครับเมื่อเราเสียบ external hard disk นะครับเมื่อเราเสียบ external hard disk เข้าตรงนี้แล้วนะครับหน้าจอมันก็จะเตือนนะครับหน้าจอมันจะเตือนขึ้นมาว่า ยู เอส บี เห็นไหมครับ ยู เอส บี แล้วก็จะมีดนตรี ถ้าคำว่าดนตรีก็จะเป็นเสียงเพลงนั่นเองนะครับดนตรีก็จะเป็นเสียงเพลงถ้าเป็นภาพยนตร์ก็จะเป็นไฟล์หนังต่างๆนั่นเองนะครับ อ่ะละครับคุณผู้ชมเมื่อเสียบเข้าไปเดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับคุณผู้ชมครับ อ่า ให้ถ้าเราเสียบ ยู เอส บี เข้าไปนะครับให้เราเลื่อนอ่าในเนี่ยเนี่ยครับเลื่อนอ่ารีโมทก็เป็นลูกศรซ้ายขวาเลื่อนมาทางซ้ายนะครับมาตรงคำว่า Smart Share นะครับ Smart Share นะครับด้านล่างสุดเมื่อเราเลื่อนรีโมทลงมาล่างจะเห็นคำว่า ยู เอส บี นะครับเป็นสัญลักษณ์ของ ยู เอส บี นะครับนี่ก็คือตรงนี้ อันนี้ภาพยนตร์นะครับอันนี้ภาพถ่ายอันนี้ดนตรีก็สำหรับฟังเพลงนะครับถ้าภาพยนตร์ก็คือการดูภาพยนตร์ภาพถ่ายก็คือการดูภาพถ่ายดนตรีก็คือพวกเพลงพวก เอ็ม พี สาม นะครับเราก็มาที่ ยู เอส บี ได้เลยนะครับแล้วก็ใช้รีโมทนะครับกดตรง Enter เข้าไปแบบนี้นะครับกด Enter เข้าไปนะครับ ปึ๊บ Enter เข้าไปก็จะเห็นไฟล์ภาพยนตร์ต่างๆที่ผมเก็บไว้นะครับนี่ครับ อ่านี่อย่างเช่น อ่าถ้าเราจะดูไฟล์ภาพยนตร์เรื่องไทยบ้านเราเลื่อนเลื่อนลูกศรมาอย่างนี้เราก็กดกดได้เลยนะครับกด Enter ได้เลยนะครับ เมื่อกด Enter เข้าไปนะครับมันก็จะ หาค้นหาไฟล์ภาพยนตร์ที่อยู่ในนั้นนะครับแล้วก็จะฉายภาพยนตร์ให้เราได้ดูนะครับนี่ครับมาแล้วครับ ภาพยนตร์เรื่องไทยบ้านนั่นเองนะครับมาแล้วนะครับ นี่ครับมาแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับแจ่มเลยทีเดียวนะครับนี่ก็คือการเสียบ external hard disk นะครับ นี่ครับจาก hard disk ตัวนี้ตัวเก็บไฟล์ภาพยนตร์นะครับมาเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ดูได้เลยในกรณีที่เราไม่ต้องการเล่นแผ่นนะครับในกรณีที่เราไม่มีแผ่นนะครับอันนี้ผมทดสอบ ให้ดูนะครับจาก external hard disk ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับในการเสียบไฟล์เพื่อชมไฟล์ภาพยนตร์จาก external hard disk นะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับ LG ตัวนี้นะครับนี่คือ LG Blu-ray Disc นะครับ บี พี หกสี่ศูนย์ อ่ะมาแล้วครับ ภาพยนตร์เรื่อง อ่าไทยบ้านสี่นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเล่นจาก external hard disk นะครับทดสอบการเสียบ hard disk ก่อนนะครับเดี๋ยวถึงจะทำการทดสอบการเล่นแผ่นให้ทุกท่านได้ดูได้ชมครับ นี่ครับ เล่นได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งก็สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ เครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ LG นะครับ LG BP หกสี่ศูนย์ นะครับ เป็นเครื่องเล่น Blu-ray Disc สาม ดี นะครับรองรับระบบภาพสามมิตินะครับตัวนี้นี่ครับ แจ่มทีเดียวนะครับภาพนะครับคุณผู้ชมครับความละเอียด Full เอช ดี นะครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี เอาละครับเดี๋ยวผมจะ stop นะครับแล้วก็ จะทดสอบการเล่นแผ่นนะครับ อ่าเดี๋ยวผม stop นะครับ อ่านี่ครับ stop แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ stop นะครับ อ่า stop ให้ทุกท่านได้ดูนะครับนี่โลโก้ สาม ดี นะครับลางๆอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าเมื่อ stop แล้วผมก็จะกด back ออกมานะครับกด back ออกมาหน้าจอหลักเลยนะครับอ่า กด back ออกมาหน้าจอหลักนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบการเล่นแผ่นนะครับ อ่านี่ครับผมเปิดออกมาแล้วเดี๋ยวจะเล่นแผ่นนะครับทดสอบนะครับตัวนี้ อ่ารองรับการเล่นแผ่นนะครับ ซี ดี Audio เอ็ม พี สาม ดี วี ดี แล้วก็ Blu-ray แล้วก็ Blu-ray สาม ดี นะครับอ่ะเดี๋ยวทดสอบแผ่น ซี ดี Audio ก่อนนะครับกดในตัวเครื่องก็ได้นะครับ อ่ามาดูกันนะครับมาดูมาฟังเพลงกัน ซี ดี Audio นะครับใช้รีโมทกดได้เลยนะครับให้ฟังได้ไม่นานนะครับเดี๋ยว เพราะว่านะครับมันจะติดลิขสิทธิ์ครับนี่ครับ เสียงดีทีเดียวนะครับ อ่าเพลงที่สอง ถัดไป เสียงดีมากนะครับ ขนาดผมใช้แค่ลำโพงนะครับใน ลำโพงในตัวทีวีนะครับ อ่า stop นะครับ เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็เอาแผ่นออกนะครับ เดี๋ยวเราทดสอบแผ่นอื่นๆนะครับ ที่ผมทำการทดสอบก็คือแผ่น ซี ดี Audio นะครับ อ้าวต่อไปเป็น เอ็ม พี สาม นะครับ แผ่นนี้แผ่นก๊อปนะครับ นานมากนะครับผู้ชมดูมีร่องรอยมีลาย เต็มเลยนะครับ มาดูความสามารถของการอ่านแผ่น เอ็ม พี สาม ของเครื่องเล่น Blu-ray Disc LG ตัวนี้นะครับ นี่คือ LG BP หกสี่ศูนย์ นะครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วครับ อ่านแผ่นดีอ่านแผ่นไวนะครับตัวนี้ นี่ครับมาแล้วเห็นไหมครับแผ่น เอ็ม พี สาม นะครับ เล่นเลยครับอัตโนมัติครับ นี่ครับแจ่มเลยครับอ่า stop ให้ฟังนานไม่ได้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์เพลงเวลาที่ผมอัปโหลดขึ้น YouTube อ่านะครับคุณผู้ชมเมื่อ อ่า เอ็ม พี สาม ผ่านไปต่อไปก็เป็นแผ่น DVD นะครับแผ่นก๊อปนะครับ DVD ก๊อป อ่ะมาดูกันเลยนะครับ ยี่ห้อ Blu-ray ยี่ห้อ LG เขาจะทำมาเขาทำระบบภาพมาไม่ให้อ่านแผ่น วี ซี ดี นะครับเนื่องจากความคมชัดต่ำนะครับเขาจะให้อ่านแค่ ซี ดี Audio เอ็ม พี สาม แล้วก็ข้ามไป DVD เลยแล้วก็ข้ามไป Blu-ray Disc แล้วก็ Blu-ray Disc สาม ดี เลยนะครับนี่ครับมาแล้วครับ อ่านแผ่นดีเยี่ยมครับคุณผู้ชมดูครับอ่านแผ่นดีเยี่ยมมากอันนี้เป็น DVD นะครับแผ่น DVD แล้วก็เป็น DVD แผ่นก๊อปด้วยนะครับคุณผู้ชมอ่าดูครับ แจ่มสว่างทีเดียวครับคุณผู้ชม อันนี้คือแผ่น DVD นะครับทดสอบแผ่น DVD ครับ อ่านได้ทุกแผ่นครับ ซี ดี Audio เอ็ม พี สาม DVD Blu-ray Blu-ray สาม ดี นะครับอ่าผมทดสอบแผ่นต่อไปเลยนะครับ DVD ผ่านไป ต่อไปก็เป็นแผ่น Blu-ray Disc นะครับแผ่น Blu-ray เลยนี่ครับสัญลักษณ์ Blu-ray Disc เลยนะครับนี่ครับคุณผู้ชมจะเห็นเป็นสัญลักษณ์เครื่องเล่น Blu-ray Disc แบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ อ่านี่นะครับใส่แผ่น Blu-ray เข้าไปเอากดถาดเข้าไปนะครับ กดถาดเข้าไปนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ก็จะหมุนหมุนหมุนอยู่ทางซ้ายมือมุมบนนะครับคุณผู้ชมอ่าเดี๋ยวก็จะมานะครับภาพก็จะมา นี่ครับมาแล้วครับ ก็อ่านแผ่นแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าเดี๋ยวรอสักครู่ครับมาแล้วกำลังอ่านแผ่นนะครับ นี่ครับมาแล้วครับเห็นไหมครับตัวหนังสือขึ้นมาไตเติลขึ้นมาแล้วนะครับ Sisaket Channel นะครับกำลังรีวิวขายเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ LG นะครับรุ่น บี พี หกสี่ศูนย์ นะครับสำหรับตัวนี้นะครับรองรับระบบภาพ สาม ดี นะครับหรือว่า สาม มิตินะครับดูภาพนะครับคุณผู้ชมครับแจ่มทีเดียวนะครับความคมชัดของ Blu-ray Disc ก็คือ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับดูภาพนะครับ Full เอช ดี นะครับความคมชัดระดับ Full เอช ดี นะครับถ้าเป็นแผ่น Blu-ray แล้วก็เครื่องเล่น Blu-ray Disc นะครับ นี่ครับ ก็สุดยอดนะครับคุณผู้ชมครับความคมชัดนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับคุณผู้ชม สุดยอดนะครับ สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ อ่ามาดูกันครับ นี่ครับนี่คือการทดสอบการเล่นแผ่น Blu-ray เดี๋ยวผม stop นะครับแล้วก็ กดเอาแผ่นออกนะครับคุณผู้ชม อ่า อ่าทดสอบแผ่น Blu-ray ผ่านไปนะครับต่อไปก็จะแผ่นเป็นแผ่น Blu-ray สาม ดี นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับแผ่น Blu-ray สาม ดี นะครับจะมีสัญลักษณ์นะครับ สาม ดี แบบนี้นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมจะเห็นนะครับ สาม ดี Blu-ray สาม ดี นะครับหนังเรื่อง อวตารนะครับอวตารนะครับ Blu-ray สาม ดี นะครับเล่นแผ่น สาม ดี ได้นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวใส่เข้าไปนะครับ ปึ๊บเมื่อใส่แผ่น สาม ดี เข้าไปนะครับมันก็จะเตือนขึ้นมาเลยนะครับว่าเป็นแผ่นระบบ สาม ดี มันจะเตือนออกหน้าจอทีวีเลยนะครับถ้าทีวีเราเป็นระบบภาพ สาม ดี นะครับคุณผู้ชมครับ อ่าเดี๋ยวดูนี่ครับมันเตือนขึ้นมาแล้วนะครับ สาม ดี เห็นไหมครับ มันเตือนขึ้นมาเลยนี่รองรับระบบภาพ สาม ดี นะครับมันก็จะเป็นภาพซ้อนๆนิดหนึ่งนะครับเราจะต้องสวมแว่นตาแบบนี้ดูนะครับนี่ครับ เราจะต้องสวมแว่นตา สาม ดี แบบนี้ดูนะครับแว่นตา สาม มิติของยี่ห้อ LG นะครับเป็น Passive Glasses นะครับก็คือเป็น Passive ก็คือไม่ต้องใส่แบตเตอรี่ในแว่นตาตัวนี้เลยเมื่อสวมใส่นะครับมันก็จะเป็นระบบภาพ สาม ดี เลยภาพลอยออกมานะครับคุณผู้ชมครับ เป็นภาพที่ลอยออกมานะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ผมมีแว่นตา สาม ดี นะครับมากับทีวีจอนี้เพราะว่าทีวี LG ตัวนี้นะครับก็เป็นทีวี สาม ดี นะครับก็จะได้เวลาซื้อนะครับเมื่อหลายปีมามาแล้วนะครับประมาณสักน่าจะ เจ็ดแปด ปีที่แล้วที่ผมซื้อนะครับก็จะได้แว่นตา สาม ดี มาด้วยนะครับ นี่ครับดูภาพในระบบ สาม ดี นะครับ แล้วในกรณีที่เราไม่อยากดู สาม ดี นะครับเรากดในรีโมทให้มัน off ก็ได้นะครับ off สาม ดี ไว้อ่ะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ นี่ครับ ในรีโมทนะครับมันจะมีเขียนว่า สาม ดี ก็คือตรงนี้ ถ้าเราไม่อยากเปิด สาม ดี เรากดปิด สาม ดี ก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวผมจะปิดให้ดูนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะปิด สาม ดี ให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวก่อนนะครับถ่านหมดหรือเปล่า เดี๋ยวนะครับกำลังปิด เดี๋ยวนะครับกดไม่ปิดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ อ่านี่ครับ นี่ครับ สาม ดี off นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพ สอง ดี ปกตินะครับคุณผู้ชมครับ นี่เป็น สอง ดี นะครับภาพไม่ซ้อนนะครับแต่ถ้าเราจะกด สาม ดี นะครับคุณผู้ชมก็กดได้เลย ปึ๊บนี่ครับ สาม ดี มัน สาม ดี on เห็นไหมครับ สาม ทรี ดี is on นะครับมันก็จะบอกว่า สาม ดี เปิดแล้วนะครับเปิดอัตโนมัติเลย เนื่องจากว่าผมเซตค่าไว้อัตโนมัตินะครับจอทีวีจอนี้นะครับ ทีวี LG สาม ดี ตัวนี้ผมเซตค่าอัตโนมัติไว้นะครับเมื่อมันมีสัญญาณ สาม ดี จากเครื่องเล่นใดๆก็ตามไปสู่จอมันก็จะขึ้น สาม ดี อัตโนมัตินะครับคุณผู้ชมครับ นั่นก็คือเครื่องเล่นแผ่น Blu-ray สาม ดี นะครับยี่ห้ออ่าเครื่องเล่นแผ่น Blu-ray Disc สาม ดี ยี่ห้อ LG นะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับตัวนี้นะครับสำหรับ Blu-ray สาม ดี มาพร้อมกับรีโมทตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็ขายราคา สองพัน บาทนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ